ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Preony นะคะ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ กับหนังเรื่องนี้ ผู้หญิงขี้สงสัย Wonder Woman ไม่ใช่นะ Wonder ในที่นี้นะคะ คือมาจาก Wonderful นะ ก็คือเหมือนกับว่าพิเศษอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่ wonder ที่แปลว่าสงสัยแต่อย่างใดนะ ถึงแม้ว่าจะเขียนเหมือนกันเลยก็ตามนะจ๊ะ Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ นะคะ ก็เรียกว่าเป็นภาคที่สองเนาะของ Wonder Woman นะคะ หนังซูเปอร์ hero จากค่าย ดี ซี นี่เองนะคะสำหรับภาคแรกนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะ เปรียวว่าก็ดูไว้ก่อนหรือว่ารับรู้เรื่องราวไว้บ้างก็อาจจะดีกว่านะคะ เพราะว่ามันมีบางช่วงบางตอนมีบางฉากที่แบบอาจจะทำให้สงสัยว่า เอ๊ะ อะไรยังไง คือมันจะ smooth กว่าถ้าเกิดมาดูภาคสองต่อ โดยที่แบบรู้เรื่องภาคหนึ่งแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่เคยดูก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ถึงขั้นกับว่างงดูไม่รู้เรื่องอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า preferable มากกว่านะ วันนี้นะคะก็จะเข้าเรื่องกันแบบเร็วๆเลยแล้วกันเนาะ ก็คือ Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ นะคะ แน่นอนว่าตัวหนังเนี่ยมัน setting อยู่ที่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่แบบต่อเนื่องมาจากในภาคหนึ่งเลยนะ แบบปีนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าภาคหนึ่งนะ ในเรื่องของฉากรบ ในเรื่องของความลุ้นตื่นเต้นหรือว่าความสวยงามของภาพอะเปียวว่าภาคหนึ่งทำได้ดีกว่านะคะ แต่พอมา หนึ่งเก้าแปดสี่ นะ ภาคสอง อันนี้นะคะ มันมีความงงๆอยู่อะ งงยังไงนะ ก็คืองงในเรื่องแรกก็คืองงว่า ซี จี ที่ดิฉันเห็นอยู่ตรงหน้านี่มันคือมาจาก ดี ซี จริงๆ หรือนี่ฉันมาดูหนัง ดี ซี หรืออีกเรื่องนะคะคือเอ่อภาคสองเนี่ยฉากต่อสู้ คือเราดูแล้วเราไม่แบบรู้สึกอินกับมันอะเราดูแล้วเรารู้สึกว่าฉากเอ่อถ้าการต่อสู้ choreography นะคะของเขามันมันดูไม่สวยอะมันไม่ดึงดูดเอาซะเลย แล้วเพลงตอนที่ฉากสู้กันนี่คือมันเป็นเพลงที่เสียงดังๆดังๆดังๆกระหึ่มใส่หูจนแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าอินหรือว่าดีต่อฉาก แต่มันทำให้เรารู้สึกรำคาญมากกว่า พอพอช่วงที่แบบสู้จบไปปุ๊บแล้วเพลงดับฟุบมันคือเรารู้สึกว่าเออฉันได้หายใจแล้ว ฉันโล่งแล้วอะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง แปลกอะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะ และยังมีบางช่วงบางตอนนะคะที่ฉากตัดไปตัดมาแบบปุ๊บปั๊บแบบเอ๊ะอะไรยังไงเอ๊ะมาอยู่ตรงนี้ยังไงเอ๊ะโผล่มาตรงนี้ยังไงคือ มันเร็วมากจนเราแบบจับไม่ทันนะดิฉันต้องเป็น Wonder Woman ก่อนหรือเปล่าฉันถึงจะดูตรงนี้ทันอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่คือ มีบางฉากที่ตัดแปลกๆปุ๊บฟับแบบรวดเร็วงงๆพยายามจะไม่คาดหวังกับหนังทุกๆเรื่องที่ไปดูนั่นแหละนะคะแต่ว่ามันก็จะยากเนาะมันก็จะทำได้ยากอยู่นะอย่างเช่นเรื่องนี้เราก็มีความคาดหวังว่ามันจะ มีความมันมีความ ลุ้นตื่นเต้นแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ถึงขั้นแบบแอคชั่นจ๋าขนาดนั้นนะคะไม่ได้ อย่างที่บอกฉากสู้หรือว่า choreography ของ การต่อสู้ก็ไม่ได้สวยงามขนาดนั้น คือเราเรารู้สึกว่าสิ่งนี้ที่เราคาดหวังว่าจะมาดูเอาความมันเนี่ย มัน มันไม่ถึง ไม่ถึงพริกถึงขิงไม่ถึงสิ่งที่เรา expect ไว้ อันนะคะถามว่ามันแย่ไปเลยหรือเปล่าหนังเรื่องนี้มันดิ่งลงเหวไปเลยหรือเปล่าก็ยังไม่ใช่มีเรื่องที่ดีอยู่นะคะซึ่งก็คือ message ของเรื่องนั่นเองซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะเริ่มมาเห็นชัดเจนนะคะ ตอนช่วงครึ่งหลังๆของหนังและนะช่วงแรกๆคือยังแบบ ยังเป็นการเหมือนปูตัวละครพูดถึงความหลังนู่นนี่นั่นนะซึ่งก็ตรงนี้เป็นส่วนที่คนที่ยังไม่ได้ดูภาคแรกเนี่ยอาจจะต้องเก็บรายละเอียดหน่อยนึงนะคะแบบว่าอย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งง่วงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงหนักกว่าเดิมนะคือช่วงแรกก็คือเป็นการปูตัวละครแหละเป็นการดูแล้วก็ทำความเข้าใจว่าใครเป็นใครนะคะพอช่วงหลังๆมาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเริ่มเห็นแล้วว่าโอเคแก่นสำคัญคืออะไรแล้ว message ที่เขาจะสื่อเนี่ยมันคืออะไรยังไง นะซึ่งแน่นอนว่า Wonder Woman เขาจะมีอาวุธของเขาถูกไหมคะก็คือเป็นบ่วงบาศแห่งความจริงอะไรประมาณนี้เราจะจำชื่อไม่ได้นะนะว่าง่ายๆก็คือเป็นแบบ truth นะคะก็คือเขา ให้คุณค่ากับความจริง มากๆนะพลังของ Wonder Woman เนี่ยมาจากความจริงนะคะซึ่งเมื่อความจริงเมื่อเราตัวคนใช้พลังเนี่ยรับความจริงไม่ได้เนี่ย มันเลย ทำให้พลังนี้มัน เกิดความ ผิดพลาดไป จุดจุดนี้แหละค่ะที่เป็นตัวพลิกนะคะเป็นตัวพลิกให้เรารู้สึกว่า Wonder Woman เอ่อ Diana คนนี้ คือ hero จริงๆการเล่นเกี่ยวกับ ความจริงหรือว่าความต้องการของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือช่วงหลังๆเนี่ยจะยิ่ง intense มากขึ้นเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นแล้วมันมันมี impact มากๆนะคะสำหรับสำหรับ message ตรงนี้ ซึ่งถือว่าทำได้ดี ดูแล้วมีความอินด้วยนะคะ มีฉากที่ทำให้ซึ้ง ถ้าเกิดใครดูแล้วแบบคิดตามไปด้วยนะ เปียวว่าก็ต้องมีมีมีร้องไห้มีแบบเข้าใจบ้างแหละนะเหมือนกับว่าเป็นเป็นเอ่อ compassion ที่เรามีให้กับตัวละครบ้างแหละนะคะ compassion ก็คือเป็นแบบว่าความแบบเห็นอกเห็นใจอะไรประมาณนี้เนาะอืมซึ่งถ้าเราดูแล้วเราคิดตามเนี่ยมันมันก็ถือว่าเป็นหนังที่มี message ที่ดีเลยนะ ต่อมาขอพูดถึงเรื่องตัวละครกันบ้างดีกว่านะคะ ก็นึกว่าจะไม่มีอะไรแบบพูดถึง แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีนะ คือตัวละครที่เด่นๆที่เปียวไม่ได้คิดด้วยว่าว่าเปียวจะมาประทับใจเขานะคะ ก็คือตัวตัวร้ายนั่นเองนะ ชื่ออะไรนะ Max Lord นะคะ Max Lord ไม่ใช่บาบราด้วยนะ ไม่ใช่ตัวร้ายผู้หญิงที่เห็นใน teaser ที่มาสู้กัน ไม่ใช่คนนั้น แต่เปียวประทับใจ Max Lord คือผู้ชายอีกคนหนึ่งที่โผล่มาใน teaser นิดเดียวด้วยนะคะ คือเขาแสดงได้แบบดีมากเลยอะทั้งสีหน้าแววตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือนี่คือเรื่องที่ชอบอีกเรื่องหนึ่งสำหรับตัวเอ่อ Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ อันนี้นะคะ ก็คือเอ่อมีการพูดถึงตัวละครพื้นเพตัวละครแล้วทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเขามีเบื้องหลัง เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่มันปูมาให้เขาเป็นแบบนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นักแสดงยิ่งทำให้บทบาทนี้มันมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ก่อนส่งท้ายกันนะคะ ก็มี quote อันหนึ่งที่ติดตราตรึงใจมากๆเลย จริงๆ อันนี้เป็น quote ตั้งแต่ภาคหนึ่งเลยแหละ แต่พอเขามาเล่นอีกทีในภาคสองเนี่ย มันก็จะมันยิ่งทำให้เราอินนะเนาะ นี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ว่าทำไมอยากให้ดูภาคหนึ่งไปด้วยนะคะ quote นั้นก็คือ great power comes with great responsibility ไม่ใช่ อ่ะ อันนั้นมันอีกเรื่องนึงและอีกค่ายนึงด้วยคนละอันนะคะล้อเล่นนะจ๊ะ แต่ว่า อ่ะ จริงๆ message ของ Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ เปียวก็ว่ามีความรู้สึกเหมือน เหมือนอันนี้เหมือนกันนะ แบบว่า เอ้ย อันนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะแกนะ อ่ะ แต่ทีนี้เข้ามาสู่ quote จริงๆของ Wonder Woman กันบ้างนะคะ ที่จะพูดถึงนั่นก็คือ quote I can save today but you can save the world ไม่บอกดีกว่าว่าทำไม quote นี้ถึงสำคัญและทำไมไปถึงชอบ quote นี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณดูภาคแรก ถ้าคุณดูภาคนี้จบ แล้วคุณลองคิดถึง quote นี้ คุณเข้าใจว่ายังไง มาคุยกันได้นะคะ แต่ว่าสำหรับเปียวชอบมากโดยส่วนตัวชอบมาก แล้วมันเป็นแบบว่า ถือว่ามันเป็น หัวใจเป็นแบบ นี่คือสิ่งที่ คนแบบไดอาน่าต้องทำซูเปอร์ hero แบบไดอาน่าต้องทำ เอาละค่ะ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับตัวรีวิว Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ นะจ๊ะ ก็สรุปง่ายๆก็คือ ฉากสู้ฉาก ซี จี นู่นนี่นั่น งงๆ ไม่ค่อยถูกใจ แต่ message ของเรื่องดี โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้หรือว่ากด subscribe เป็นกำลังใจให้ Preony ด้วยนะคะ เพื่อที่คลิปต่อๆไปออกมาก็จะได้เข้ามาเจอกันอีกมาคุยกันอีกเนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย